คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเป็นบรรยากาศเป็นเรื่องราวของเจ้าของร้านอาหารครับ เขาก็บอกงงมาก
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถอดรองเท้าอยู่แล้วก็นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์เนี่ยครับจู่ๆมองมาอีกทีนึง รองเท้าที่ถอดเอาไว้เนี่ย มันหายไปแล้วครับ นี่ฮะ ไม่ได้มองไงนั่นไงโจร โจรอยู่นั่นครับ นั่นโจรอยู่นั่นครับ
เออแล้ว
ในคลิปก็จะเห็นน้องหมาเนี่ยมาดมเอาไปแล้วนะแก
โอ้นั่นใช่เลยชัดเจน
ชัดเจนนี่หลักฐานคาปากเลย
ชัดเจนคาบไปเลย
นี่ฮะมาดมวนเวียนอยู่แถวรถครับ ก่อนที่จะย่องออกมาพร้อมกับใช้ปากคาบรองเท้าออกไปด้วยเจ้าของรองเท้าเนี่ยฮะนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์เวสป้านะครับแล้วก็นั่งเล่นมือถืออยู่นะฮะโดยไม่รู้เลยว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีแอบเข้าใกล้อยู่ด้านหลังครับจากนั้นไม่ถึงนาทีเจ้าของรถเนี่ยกำลังจะใส่รองเท้าครับนี่ฮะ ซ้ายทีขวาที หารองเท้าไม่เจอ
แต่ยังคุยกับเพื่อนเรื่องอื่นนะตอนนี้นั่งดูคลิปยังคุยกับเพื่อนเรื่องอื่นแต่ก็พยายามก้มหาอยู่
ก็งงอ่ะ เพิ่งถอดไว้
รองเท้าไปไหน
เมื่อกี้นี่ ทีนี้เนี่ยไปดูภาพ ปรากฏว่าอ้อชัดเจนแล้วคลิปมันเห็นชัดเจนว่ารองเท้าหายไปไหนทีนี้ไม่รู้จะโกรธไม่รู้จะเครียดไม่รู้จะยังไงดี <laughs> พอเห็นหน้าโจรแล้ว
แม่ข้าไปไม่บอกไม่กล่าวเลยย่องเบาจริงๆนะเนี่ย
เงียบมาก
เงียบมาก